ไทยครับ โอเคเนาะมาเด้อมากินนำกัน สบายดีลูกลูกโซอะไรอ่านบ่ได้ ผู้ใดอ่านภาษาอังกฤษได้อ่านให้น้องฟาร์มฟังได้เด้อกำตอนนี้กำลังเมาควันไฟ
สบายดีลูกสาวบ่
บ่ลูกบ่ลูกโซ่อันนี้เศร้าก็ต้องมีตัวเอนำสวยงามมากจ้า อยากไปเที่ยวเล่นจังน้อแม่นแม่นธรรมศาสตร์ดี อากาศก็ดีดีหมูกระทะก็แซ่บผู้สาวก็งาม มันก็สุดกับเส้นนี้แหละ <laughs> บอกผู้สาวงามน้องไม่เจี๊ยยิ้มเปื่อยๆละ
จะเป็นผู้สาวหลาย
กินเด้อน้องแก้วอย่าเฝ้าให้อย่าเฝ้านี่เด้ กิน กินให้มันเบิด กินให้มันอิ่ม
กินให้มันอิ่มจะเขาคือจะไม่เฮานี่เนาะขอโทษนะ
น้องฟาร์มข้อถ้อยก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่าควันไล่โพด
ก็เอาต่างละ
นางเอกสาวฟาร์ม มีไหนหมดครับ แสดงว่าจังใดบ่เข้าใจกับคอมเมนต์แซ่บๆโอเคแซ่บหลายเด้อ
ตัวแล้วก็ไปมันเหรอ
เอาผักใส่เอาลูกชิ้นใส่เอา
ตอนนี้ร้อน
ซีนใส่ปิ้งแล้วก็กิน
มานั่งอยู่ตรงนี้
มานั่งอยู่ทางพี่ว่าซั่นบอกให้เอื้อยไปนั่งหม้ออยากให้เอื้อยคีบให้เนาะ <laughs> ที่เมืองไหนครับ ตอนแรกคิดว่าพากันเผาป่า พูดเล่นหยอกครับ โอเคบ่เป็นหยังเนาะหมูกระทะควันไฟเด้อ
ปั้นมารอบเนาะ
วันนี้เอาแค่นี้นะครับ ขอตัวกินข้าวเหมือนกัน โอเคเนาะขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมไอ้เพื่อนเออเปิดไหมกำลังว่าสิให้เปิด
หอนพูด
บ่บ่เอาฟืนมาใส่แล้วหม้อคือว่าบ่ดังเนาะแบบมันบ่ดังแดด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 แบบนี้หั้นน่ะเนาะบัดเอาฟืนมาใส่ผัดควันไฟหลายโพด กินหลายตอนเดินกลับถึงบ้านย่อยพอดี <laughs> กินหลายๆเนาะย้านบ่มีแฮงไปบ่ฮอดบ้านติ ก็ละเอียดสิ่งสิถึงหั่นน่าอร่อยจัง น่ารัก ขอบใจหลาย ๆ เด้อ น่าอร่อย อร่อยแน่นอนเนาะแซ่บแซ่บน้องฟาร์มก็ยังบ่อิ่มได้แต่ว่าพักเบรกก่อนซื่อๆเดี๋ยวไปกินใหม่
เล็กน้อยคือไม่พอ
โอ้โห เขาค่ายบ่ออกเลยใครเขาน้องไหนนูแดนกลับไปเอาอืมน้องๆกินหมูกระทะ น้องฟาร์มกินข้าวเปล่าอืม <laughs> ไอ้เพิ่นจับนำมากินนะอืมคือมันแซ่บใส่ละ
เขาคือคือมันเกิดที่
เขาซื่อๆยังแซ่บอีกว่าสันจอมแก่นเว้าให้
หมูกระทะมันต้องเสร็จก่อน
เขาก็แซ่บบ่แซ่บสิกินทุกมื้อหมูกระทะก็แซ่บคือกัน
หมูกระทะเสร็จแล้วนะหมูกระทะเออมาเผ็ดอืม
<laughs>
บ่ได้หั่น
ใจเย็นๆน้องไม่เจี๊ยะเดี๋ยวมันสิคว่ำหมดเด้
ยันมันนึกบ่ได้กินนะ
<laughs> ย้านบ่ทันน้องแก้วบ่
ยันบ่ทันมันนี่ในนี่
มาเด้อค่ะ พักก่อนบ่เพิ่นหรือบ่พัก
หึ
พักบ่
ไรฮะ
อืมอยากเห็นรอยยิ้มหน่อย สาวสวยที่กางเกงขาดที่หัวเข่า
เรียนรู้ได้ไหมเจ๊
<laughs> ยิ้มแม่ไหมเจี๊ยะเข้ามาอยากเห็นเจ้ายิ้มน่ะ ยิ้มสองนิ้วดู <laughs> สองนิ้วสู้ๆสู้ตายบ่เห็นกระทะคือกันนี่แหละ
อืม
แต่ว่าบ่มา
รอก่อน รอก่อน กินแล้วเด้อพากันกินรถ
ยิ้มแล้วหมุนเลย เอ้า